หากคุณกำลังมองหาครีมบำรุงผิวหน้าที่ให้ทั้งความกระจ่างใส ลดฝ้ากระจุดด่างดำ ช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิวเสื่อมสภาพจากสารเคมีในเครื่องสำอาง แสงแดดและมลพิษทำให้ผิวหน้าบางคล้ำได้ง่าย Deep White Cell Repair ตอบโจทย์ทุกปัญหาผิวของคุณ เนื้อครีมซึมลึกสู่ระดับเซลล์ผิวแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ เห็นผลไวภายใน สี่ สัปดาห์ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่ หรือ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง สาม สาม
ก็ฟินาเล่กับพี่ชูชัยค่ะ มาจากทั้งสองที่ก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากค่ะที่ที่ได้ให้ขวัญอยู่คู่ควรกับสิ่งของสวยๆงามๆอย่างที่ผู้หญิงทุกคนปรารถนาค่ะ ก็ถือว่าเป็นความฝันอย่างหนึ่งของขวัญว่าแบบผู้หญิงทุกคนก็ชอบเครื่องเพชรนะเนอะชอบชุดแต่งตัวสวยๆชุดแต่งงานมีเวลข้างบนมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็วันนี้คือจริงๆก็มาด้วยใจจริงๆค่ะ เพราะว่ารักพี่ๆทั้งสองคนมากค่ะ
เราถูกกันลุกอะไรแบบนี้
ค่ะก็ก็ดีใจที่ทุกคนให้ให้ขวัญในความที่เป็นเจ้าหญิงในการที่เห็นเราแบบ เห็นสวยๆเห็นของสวยๆงามๆและคิดถึงขวัญเป็นคนแรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็ต้อง โอ้ยเยอะมากค่ะ อันนี้ให้ถามราคาพี่เขาดีกว่าค่ะ
ถึงกับต้องมีคนมาคอยคุมอยู่ตลอด
ใช่เหมือนมากับพ่อเลย ใช
ต้องรับผิดชอบ่ดูแลบนตัวเยอะมากเป็นยังไงบ้างขวัญกลัวแบบ
ก็ไม่กลัวค่ะ เพราะว่าเราก็มีพี่ๆตำรวจที่น่ารักคอยคอยอยู่ดูแลความปลอดภัยให้ค่ะ เพราะว่าปกติเราก็เป็นคนไม่ค่อยระวังอะเนอะไม่ค่อยระมัดระวังเราก็จะมีพี่ๆที่เขาพี่ๆตำรวจที่น่ารักคอยดูแลอยู่ข้างๆเราเสมอก็อุ่นใจค่ะ
มีชอบซื้อเพชรอะไรของเราเก็บไว้บ้างไหม
อะไรนะคะ
ชอบซื้อเพชรอะไรไหมพอมาใส่แบบ
ชอบชอบมากค่ะ ก็ขวัญคิดว่าถ้าเกิดต่อไปอนาคตขวัญมีตังค์เก็บเป็นของตัวเองขวัญคงจะซื้ออะค่ะ แต่ตอนนี้ตังค์อยู่ที่คุณแม่หมด <laughs> ค่ะ ค่ะเรียน อะไรนะคะ
เรียนปริญญาโทคณะอะไรยังไง
เป็นยังไงบ้างตอนนี้เรียนถึงไหนจะจบใกล้จะจบ
เรียน เรียนจะต่อเอกแล้วมั้ง เรียนเรียนจบแล้วค่ะก็เออเหลือสอบประจำวิชาเสร็จแล้วค่ะเหลือสอบ comprehensive ก็คือสอบวัดผลว่าที่ผ่านมาเราเรียนมาปริญญาโททั้งหมดทั้งปีที่เราผ่านมาเราผ่านเกณฑ์หรือเปล่าค่ะซึ่งมหาวิทยาลัยขวัญก็ ไม่มีการช่วยหรือว่าไม่มีสิทธิพิเศษใดๆนะคะก็เป็นไปตามความสามารถของเราค่ะถ้าเกิดถ้าเกิดเราทำได้ดีก็จะผ่านเกณฑ์ถ้าเกิดขวัญทำไม่ผ่านเกณฑ์ก็คือ ก็คือต้องลงเรียนใหม่ต้องทำใหม่สอบใหม่
จะรับปริญญาอะไรช่วงไหนยังไง
ขวัญขอสอบ comprehensive ให้จบก่อนค่ะ เพราะว่าอย่างตอนตอนนี้ขวัญยังลุ้นเกี่ยวกับตัวขวัญเองอยู่เลยค่ะว่า เรา comprehensive ของขวัญจะผ่านหรือเปล่า เพราะว่าตอนจะสอบนี่ก็สอบช่วงเดือนเมษาค่ะ ปกติสอบแบบสอบประจำแต่ละวิชาขวัญยังยากขวัญยังแบบกลับบ้านตอนเช้าอะไรอย่างนี้เลยอ่ะ
มือสั่น
ถ้าผ่านไปได้นี่คือมีแผนจะรับภายในปีนี้อะไรอย่างเงี้ยเลยไหม
อืม อ๋อรับปีหน้าค่ะใช่
แล้วจะมองจะมองว่าต่อต่อเอกไหมให้เป็นด็อกเตอร์ขวัญไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
เมษา ก็ใจจริงๆก็อยากจะเป็นอย่างนั้นนะคะแต่ว่าอนาคตอันนี้ขวัญยังขอทำไปก้าวบันไดไปทีละขั้นก่อน
จะเห็นว่าก็จะมีแบบเปิดกล้องอีกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแล้วอย่างนี้มันจะแบ่งเวลากับ
ใช่ คือปกติเวลาขวัญแบ่งเวลาเราก็เรา strict ไม่ได้อยู่แล้วค่ะว่าวันไหนจะทำอะไรแต่ว่าเราทำได้ก็คือเรา เราต้องอยู่ด้วยความจริงอะค่ะเราทำอะไรเราก็ต้องบอก ทั้งที่ทีมงานกองถ่ายว่าเรามีภาระหน้าที่รับผิดชอบอะไรแล้วก็พอถึงเวลาเราอยู่ณ moment ไหนเราก็ต้องทำตรงนั้นให้มันเต็มที่ดีที่สุดอะค่ะแล้วกลับมามันค่อยเป็นเวลาส่วนตัวเราค่อยอยากจะทำอะไรก็ค่อยทำ
ทำคนใหม่เปิดกล้องละครใหม่ด้วยแล้วก็ เตรียมตัวสอบด้วยอะไรอย่างเงี้ยสอบ
ค่ะ ใช่ก็ตอนช่วงเดือนเมษามีนาค่ะขวัญอาจจะแบบหายไปอีกรอบนึงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า <laughs> เครียดจริงๆค่ะ
ละครเราก็มีด้วยต้องเล่นละครแล้วเราก็ต้องเรียน
ขวัญว่าจริงๆพอขวัญก็คิดว่าขวัญหนักนะคะแต่พอขวัญเริ่มมาลงเรียนปริญญาโทขวัญเห็นว่าสิ่งที่ขวัญทำอยู่หรือว่าสิ่งที่ขวัญเป็นอยู่ที่ผ่านมาตั้งแต่เด็กๆอะค่ะมันคือเรื่องธรรมชาติมากเลยแล้วเรียนปริญญาโทไม่มีใครที่เรียนเรียนอย่างเดียวนะคะทุกคนเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยหมดแล้วก็บางคนมีธุรกิจของตัวเองต้องแบกรับภาระเยอะอย่างขวัญเนี่ยเราแบกรับภาระแค่เราเป็นนักแสดงใช่ไหมคะแต่ของพี่ๆคนอื่นในนั้นที่เป็นเพื่อนนักเรียนเรียนด้วยกันเนี่ยเขา เขาแบกรับภาระทั้งบริษัทขวัญว่ามันอันนั้นมันหนักอึ้งกว่าขวัญเยอะพอเราเปรียบเทียบกันมันกลายเป็นขวัญเบาไปเลยอะค่ะ อืม
คือเหมือนความคิดเราโตขึ้น
โตขึ้นค่ะขวัญว่ายิ่งเรายิ่งเราทุกคนเรียนหรือว่าได้คุยกับคนได้มากสังคมขึ้นเนี่ยมันจะทำให้เราโตขึ้นไปเรื่อยๆมันแล้วแต่แล้วแต่ตัวเราด้วยว่าว่าเราจะเก็บไว้เป็นประสบการณ์เราหรือว่าเราจะอยู่ไปโดยที่แบบผ่านไปเฉยๆอะ
ทั้งเรียนทั้งทำงานนี้เรามีแบบ moment แบ่งไปให้เรื่องของความรักอะไรอย่างงี้บ้างไหมขวัญ
ก็มีบ้างค่ะก็จริงๆความรักมันก็ของขวัญไม่ได้หวือหวาอะไรมากมายเรารักแบบเรียบๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังไงเราก็มีพื้นฐานความเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วอะ
ช่วงนี้มีเวล
ค่ะ
คนนี้คุณแม่โอเคเลยไหมคะ
<laughs> คุณแม่ก็โอเคคนไหนเป็นคนดีคุณแม่ก็โอเคค่ะ
ช่วงนี้มีเวลาได้เจอกันเยอะไหม
เราไม่ได้เจอกันเลยค่ะเราเรื่อยๆค่ะคือก็เป็นเพื่อนกันที่ ที่ที่แบบว่าเออ เรื่อยๆที่มันไม่ได้หวือหวาที่แบบเป็นคนรักกันสวีทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่ไอ้มีการแบบว่าบ่นไหมว่าขวัญไม่ค่อยมีเวลาให้อะไรอย่างเงี้ย
ก็ ไม่อืมเราไม่ได้บ่นกันอะไรอย่างนั้นนะเพียงแต่ว่าเราเข้าใจอย่างที่ขวัญพูดไปอะค่ะว่าเราทุกคนอยู่ในช่วงวัยทำงานนะคะแล้วก็ต้องดูแลครอบครัวของแต่ละคนอย่างอย่างเขาเองก็เป็นเด็กนักเรียนที่เพิ่งเรียนจบแล้วก็ต้องมาทำงานในอาชีพของเขาก็ต้องมุ่งมานะให้เต็มที่เหมือนกับขวัญซึ่งแบบขวัญมีแค่คุณแม่คนเดียวพี่สาวก็อยู่ต่างประเทศเราก็ต้องดูแลทั้งคุณแม่ด้วยทำงานไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่ว่าไม่ได้เจอกันเลยนี่นานหรือยังขวัญ
นานแล้วค่ะ
ประมาณประมาณ
ประมาณ อ่ะไม่รู้เหมือนกันนะจำไม่ได้อ่ะ
ไม่กลัวแบบว่าความห่างเหินอะไรอย่างเงี้ย
อืมจริงๆเราจริงๆมัน เรามีพื้นฐานความรักคือความเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วอะค่ะในอนาคตต่อไปเราอาจจะเป็นคนรักกันในในชีวิตหรือว่าอาจจะเป็นเพื่อนกันแบบนี้ก็ได้อนาคตผมก็ยังตอบตอบไม่ได้อะเพราะว่า เออณปัจจุบันคือเราสองคนก็ต่างคนต่างทำงาน
ไม่ใช้สถานะสถานะคำว่าแฟน
ไม่ใช่ค่ะใช่
ติดอะไรอยู่คะ
ก็ไม่ไม่ได้ติดอะไรอะขวัญว่ามัน เออเอาไว้เวลาเดี๋ยวมันก็จะเป็นคำตอบอะคำตอบของแต่ละคนเองอะค่ะ
ขวัญคะตอนนี้สัญญาช่องเจ็ดค่ะขวัญเหลือเยอะไหมคะเพราะตอนนี้เห็นว่ามีการต่อสัญญาเพิ่มปีขึ้น
ก็ ก็มีนะคะ
มีเพิ่มอีกใช่ไหมคะ
ก็เพิ่มไม่เพิ่มไม่ทราบแต่ก็มี <laughs> ขวัญไม่ทราบเหมือนกันนะคะสัญญาช่องเจ็ดอะค่ะสามปีมั้งคะสองปีสามปีอะค่ะ
ขวัญสัญญาช่องเจ็ดเหลืออยู่กี่ปี
เพราะผิวหน้าเป็นความละเอียดอ่อนของผู้หญิงซากุระ แม็กซ์ออร่าเซรั่ม เซรั่มบำรุงผิวหน้าสูตรใหม่ล่าสุด ช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าอันเป็นสาเหตุของหน้าหมองคล้ำ ฝ้ากระจุดด่างดำ ลึกถึงอนูเซลล์ผิวหน้าเพื่อให้เซลล์ผิวกำเนิดใหม่แข็งแรง นุ่ม รูขุมขนกระชับ ลดเลือนริ้วรอยให้ตื้นขึ้นและเรียบเนียน พร้อมกลิ่นหอมซากุระอ่อนๆ ผิวหน้ากลับมาสดใสอีกครั้งอย่างเป็นธรรมชาติ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่